มีเหตุการณ์ที่ผมเกริ่นให้ฟังนะครับว่าชายหนุ่มคนหนึ่งนะฮะจะไปเยี่ยม
อืม
ภรรยาเอ้ยไม่ใช่ภรรยาแฟนแฟนเขาคบกันเป็นแฟนไหมเป็นภรรยาเลยนะครับ
อืม ๆๆ ค่ะ
ปรากฏว่าพลาดครับไปปีนบ้านเรียกแล้วไม่ขาน
อืม
ตกลงมาครับในสภาพที่โอ้โหได้รับบาดเจ็บฮะเดี๋ยวดูไปดูภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยครับ นี่ฮะ ให้ดูภาพชัดๆก็ไม่ได้หวาดเสียวคุณลัชนี
อืม
เหล็กแหลมที่
เฮ้ย ประตูอะนะ
รั้วบ้านนั่นแหละครับ
อืม ๆเย้
เสียบ
เสียบเข้าไปที่ขาเลยเหรอ?
เสียบเข้าไปที่ขาครับ
โอ้โฮ แล้วน้ำหนักคนน่ะ
แกก็โอดโอยนะแต่เวลาผู้สื่อข่าวไปถามเจ็บไหมพี่แกบอกยิ้มยิ้มเออ
อืม หือ
เออแกก็เลยถามนักข่าวกลับว่าเออถ้าอยากรู้ว่าเจ็บไหมก็ลองดู
<chuckles> ลองเอาขาไปเสียบเหล็กดูสิ
อะไรประมาณนั้นนะครับ
อย่างเงี้ยเหรอ? เออ
คนที่บาดเจ็บก็คือคุณประธานจรจังหรีดอายุสามสิบห้าปีอาชีพเป็นพนักงานขับมอเตอร์ไซค์ส่งเอกสาร ถูกเหล็กแหลมบนประตูรั้วเสียบที่น่องขวาทะลุหน้าแข้งเลยนะครับ แกก็เอามือเกาะพยุงร่างของแกไว้นะ
อือ ๆ
โอ้ยเห็นผมเห็นแล้วก็เจ็บปวดทรมานแทนนะ
ค่ะ
เออเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยช่วยทำยังไงครับ เอาอุปกรณ์ตัดเหล็กแหลมเนี่ยนะครับไปช่วยกันตัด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 โอ้ยจนลงมาได้ครับ นี่แล้วก็ส่งไปโรงพยาบาลทหารเรือ สอบถามคนที่อยู่ในบ้านนะฮะ สมมติว่าชื่อคุณบูก็แล้วกันนะครับเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าคนเจ็บเป็นแฟนของเธอที่ตามคบหามาสักระยะละ ก่อนเกิดเหตุทราบว่าขี่รถมาหาแต่จะขี่รถมาหาแต่ไม่บอกว่าจะมากี่ชุเอ่อเอ่อกี่โมง
อืม
ตัวเขาเองก็อาบน้ำอยู่ในห้องน้ำด้านหลังก็ไม่ได้ยินเสียงใครเรียกอะไรหรอก
อืม
คาดว่าแฟนคนจะห่วงนั่นแหละ เพราะว่าตัวเธอเองก็มีอาการโรคซึมเศร้าใช่ไหม
อ้อ
พอเรียกแล้วไม่ตอบก็ชักใจไม่สบายใจไง
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจปีนประตูรั้วบ้านเข้ามาไง แล้วพลาด นะครับหล่นถูกเหล็บเสียบเนี่ยนะฮะ
โอ้โฮ
ฟังแฟนสาวเล่านะครับ
เขาเรียกเราแล้วที่บ้านไม่ค่อยมีคนอยู่มันมีอยู่แค่สามคนแต่ว่าสองคนอะไม่มีใครอยู่ไม่มีใครมา
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่าเราอะไปอาบน้ำหลังบ้าน
อ
ข้างหืลังเลยแล้วแล้วคนเนี้ย
ม
เราไม่รู้ว่ามีคนมาเรียกเพราะเราไม่ได้ยินเพราะมันลึก
อือฮึ อืมจ้ะ แล้วนี้พี่เขาก็เลยปีนประตูข้ามบ้าน
ประมาณนั้นแต่เราไม่รู้
อืม อืม
ขนาดมันโดนเสียบเหล็กอะไรแล้วเราก็ยังไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าเราเปิดน้ำแรงเราไม่รู
อืม อืม อ้ืมโอเคขอบคุณมากครับพี่
ส่วนผู้บาดเจ็บครับคือพี่ประธานนี่นะฮะแกก็เล่าให้ฟังขณะที่นอนอยู่บนเตียงนั่นแหละครับ แล้วแกเล่าไปแกยิ้มไปนะ เออแกก็เขินๆในความผิดพลาดของตัวเองว่าอย่างนั้นนะ
อืม
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ ย้อมใจด้วยเหล้าขาวนิดหน่อยเออก็จะไปหาแฟน เออปรากฏว่าโทรหาก็ไม่รับอีก เอ๊ะโทรหาไม่รับก็เลยไปถึงบ้าน ไปถึงบ้านก็เรียกตะโกนก็ไม่ไม่มีเสียงตอบอีกนะครับก็เลยปีนเข้าบ้านครับปีนต้นมะยมฮะ เออปีนที่ต้นมะยมแต่ไอ้ต้นมะยมเจ้ากรรมมันหักครับพอหักแกก็หล่นลงมาค้างอยู่ที่ประตูรั้วบ้านนั่นแหละพอดิบพอดีเลยครับเคยดูแต่ในข่าว
อื้อฮือ อืม
ที่คุณกำพูรัชนีเขาเล่าว่างั้นนะ
อืม
เออไม่เคยคิดว่าไอ้เรื่องอย่างนี้จะมาเกิดกับตัวเอง
อืม แกดูช่องนี้ช่องเดียวเลยนะ
เออ เอาดูเออแกดูช่องเดียวแกดูช่องเดียวแกบอกแล้วเออ
อืมเพราะว่าทีวีที่บ้านเสียใช่ไหม
เออไม่ เป็นความชอบส่วนตัว
อ๋อ
อ้าวฟังก่อนฟังก่อน
เกิดเหตุทำอะไรอยู่
กินเหล้าขาวมาครับ
แล้วแล้วยังไงเอ่ย
ก็มาหาแฟนเนี่ยครับ
มาหาแฟนแล้วคือเราจะปีนเข้าบ้าน
ครับผม
อ๋อทำทำไมเราถึงไม่เคาะประตูเรียกหรือยังไง
เรียกไม่ติดเออ
เรียกไม่มีใครรู้
ครับ
เราก็เลยทำไม
ก็ปีน
ปีนเข้าบ้านเนาะ
ครับ
ตอนปีนเข้าบ้านเราปีนแบบไหนเราถึงขาเข้าไปติดในเหล็ก
ไอ้ต้นมะยมมันหัก
อ๋อต้นมะยมมันหัก
ถ้าไม่หักก็ก็ก็เข้าได้อยู่ครับ
อ๋อถ้าเกิดต้นมะยมไม่หักขาก็คงไม่ติดที่เหล็กเนาะ
ครับ จอนจังหลีครับ
อืมแล้วแล้วเราดื่มแอลกอฮอล์มาด้วย ใช่ไหมแล้วตอนนี้เราจะไปหาหมอนี่เราไปรักษาโรงพยาบาลอะไรเรามีสิทธิ์ที่ไหนหรือเปล่า
ไม่มีอะครับแต่ว่าเรียกที่ว่าจะไปทหารเรือได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ เหตุการณ์ครั้งนี้พอเราโดนปุ๊บ ก็ต้องจำไปอีกนาน
<laughs> ผมผมเห็นดูข่าวหลายคลิปแล้วผมว่าจะไม่ขึ้นแล้วแต่ว่า
นะ โอ้ อ๋อ
เราร้อนตัวไงไอ้ไอ้เขาเรียกนะ
เป็นห่วงแฟน
ใช่
อืมเราก็เลยรีบ
ใช่
อืมโอเคขอบคุณมากครับผม
เนี่ยแกบอกแกก็เคยดูข่าวนะ
อืม
เอ๊ะจะไม่ขึ้นแล้วเชียวแต่ห่วงแฟนก็ห่วง
อื ม อืมอืมอืม
เออแกก็พูดไปยิ้มไปแกก็เป็นคนอารมณ์ดีนะถ้าเป็นบางคนนี่เจ็บขนาดนี้พูดไม่ออกนะ
ค่ะ ค่ะ เออ เออ จะหงุดหงิดคนถามด้วยสิเออ
เออ เออเนี่ยแกแกแบบว่าก็เล่าให้ฟังอ่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ตัวใหญ่ด้วยนะคะ
คือไอ้ไม้แบบต้นมะยมอ่ะมันเป็นไม้เปราะนะครับ
อืม อืมเปราะ เปราะมาก
ขึ้นปีนขึ้นไปไปดึงไปเหยียบไปอะไรมันพร้อมหักตลอดเวลานะไม้มะยม
อืม ค่ะ แล้ว มะยมก็นิยมปลูกไว้หน้าบ้านด้วยนะคะแล้วแถมปีนไม่ได้ด้วยนะมันเปราะนะคะ
อืม ใช่ เออ ไม้ที่